สวัสดีทุกคนวันนี้เรามาสอนทำกระดาษสคริปต์เกมไปเล่นกับเพื่อนได้ง่ายๆแบบนี้เลย นะอย่างแรก เขียนก่อนให้เป็นวงกลม นี่ แล้วก็ตัดเส้นตัดเรียบร้อยแล้ว ก็มาระบายสีกันต่อ แต่ก่อนที่จะระบายสี เราก็จะมาตั้ง วาดรูปก่อน ที่เราจะเอาเป็นทรงสี่เหลี่ยมเลย ก็เลยมานิดนึง เอ้าผิดอัน ฮะ เดี๋ยวขอไปซ่อมก่อนแป๊บ ซ่อมเสร็จแล้ว อืม ต่อไปก็ลบรอยอันนี้ นี่นะเราเราจะลบนะ เฮ้ย ลบเรียบร้อยแล้วนี่ เป็นไง เนียบเลย ไปก็ตัดเส้นในนี้นะ ก็ตัดเส้นกัน ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ ต่อไปก็ถึงเวลาที่จะระบายสีก็จกสีขึ้นมา แล้วก็จะเขียนแบบนี้นะ ไปกันเลย นี่ เก็บไว้ที่เดิมนะ แล้วก็ สี พอได้อยู่ นี่เลยแล้วเราก็ สีทู่พอสมควรละไปเอากบเหลากัน นี่ไง กบเหลามาแล้ว ก็จะเอาสีสอดเข้าไป นี่นะ เอาสีสอดเข้าไป นี่ ไปแล้วก็เหลานะ เราเรียบร้อยแล้ว มาดูผลลัพธ์ กันเลยนะ แหลมเปี๊ยบ กบเราไปเก็บกันเลยนะ นี่หายไปแล้ว สามารถเราต่อได้ละ มาเลย เรียบร้อย ต่อไปก็ตรงนี้กัน เรียบร้อยเลยเหลือฝั่งนี้ฝั่งเดียวละ เรียบร้อย ต่อไปมาทำทั้งในกันเลยนะทำสีส้ม นี่เลยนะ แล้วก็จะเกลี่ยให้ทั่วเลย นี่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็สีส้ม นี่ไง เราก็จะเกลี่ยให้ทั่ว เอ่ม สีทูคงได้อยู่มั้ง ไม่ได้แล้ว งั้นก็ผูกกบเรามาละกัน นี่ได้มาแล้ว เราก็จะใส่เลยนะ นี่ไปแล้วก็เหลา เรียบร้อย เราไปดูผลลัพธ์กัน ฮู้ เอากบเหลาไปเลย เรียบร้อย ต่อไปเราก็ระบายสีฉ่ำ ฉ่ำพอละ เก็บไปเลย ต่อไปก็เอาสีเทียนละเลง เรียบร้อย สีเหลืองบ้าง เรียบร้อย ไปแล้วก็จะตัดนะ นี่ คัตเตอร์ เรียบร้อย ต่อไปก็ต่อด้วย อ่า กรรไกร ต่อไปมาดูผลลัพธ์ ผลลัพธ์กัน นี่ไง เอ๊ะ เดี๋ยวเราลืมปิดฝา เราปิดฝากัน มาปิดฝาเลยนะ ปิดเรียบร้อยแล้วก็ ต่อไปก็เอาคัตเตอร์นี่มาตัดรอบๆนะ จะเกลี่ยเลย แบบเกลี่ยแบบเนี้ย ใครที่ยังใช้คัตเตอร์ยังไม่คล่องก็ให้พ่อแม่ก็ได้นะ งั้นเราไปดูตอนเสร็จกัน เสร็จเรียบร้อยแล้ว มาดูผลลัพธ์กันเลย นี่ ขอตั้งกล้องก่อน นี่นะ ก็จะแกะออกมาแบบนี้เลย อืม ไปเรื่อยๆ นี่ ได้ออกมาสวยงาม สวยไหม เดี๋ยวเราจะกินให้ดูนะ เดี๋ยวเราขออันนี้ก่อน แป๊บนะ ขึ้นแล้วนะสามสองหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่ง ทานได้ได้อะ กินได้แล้วนะทุกคน ต่อไปก็กินอันนี้กัน นี่ ออกไปแล้วนะคนเนี่ยเห็นไหม อ่าอุ๊ย อันแน่ อ่าล้อเล่นอยู่นี้ ไม่ได้กินจริงหรอก เห็นไหมตอนที่เปิดทิ้งไว้อะพี่อะทำแบบนี้บ่อย แล้วก็ไปตรงนี้แล้วก็ แล้วก็ไปตรงนี้แล้วก็ บ่อยเพราะว่าพี่กดไม่โดนนะ ใครอยากชมอีกก็มาดูได้ที่ช่องอรชัยเมืองมูลเลยนะ เข้าไปติดตามแล้วก็ กดไลค์ บ๊ายบายเด้อ